สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการตึงเชือกนะครับ วิธีการตึงเชือกนะครับ ก็ไว้ใช้สำหรับคลุมผ้าใบหรือเวลาเราอ่าไว้ลากของอย่างนี้ครับ เราก็จะอ่าตึงให้ของที่เราอยู่บนรถนะครับ ไม่ให้หลุดร่วงไปทางไหนนะครับ ก็สามารถตึงได้อ่าแบบแน่นหนาเลยนะครับ ก็สำหรับพวกรถสิบล้อนะครับ ก็เป็นการตึงแบบนี้ครับ ตึงผ้าใบนะครับ หรือจะเป็นรถลากผักนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำเป็นบ่วงไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือเรานะครับ บิดนะครับ อ่า บิดสักสามรอบสี่รอบนะครับ แล้วเราก็จะเอาปลายสายส่วนนี้นะครับ มาสอดเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาอ้อมไปกับเสาหรือต้นไม้นะครับ ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอามาสอดใส่บ่วงที่เราแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงเลยครับ เราจะดึงแน่นแค่ไหนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จับไว้นะครับ แล้วก็เอามาพันนะครับ ครับ สามารถเราจะดึงแน่นแค่ไหนก็ได้ครับ อยู่ที่กำลังเราครับอันนี้ครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะพันสามรอบนะครับ แล้วก็เอาปลายนะครับ สอดข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะครับ สอดเข้านี้เลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นเงื่อนกระตุกไว้นะครับนี่ครับ แล้วก็สอดไว้ได้อีกรอบหนึ่งครับ การเงื่อนเราหลุดนะครับ นะครับก็เป็นการ ผูกเชือกนะครับ เพื่อเอาไว้ดึงนะครับ เวลาเรา จะแก้มัดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ดึง ออกนะครับ ง่ายๆนะครับ นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ